สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับ แข่งในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีไปพูดถึงทั้งสองทีมกันครับ ฟอร์มช่วงหลังของเซาแธมป์ตันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรในลีกแล้วครับ ก็เล่นเพื่อประคองไว้เท่านั้นแหละ วันนี้ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลก็อาจจะได้กระตุ้นมานิดหน่อยเลยครับ ความพร้อมของทีมมีตัวเจ็บแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ คือลิฟลาเมนโตนอกนั้นเนี่ยไม่มีคนไหนเจ็บ ไม่มีคนไหนติดโทษแบนเลย ก็อยู่ที่ว่าลาฟฮาเซนฮุตเทิลเนี่ยจะส่งใครลงสนามครับ ตัวเก๋าอย่างเจมส์วอร์ดเพาเนี่ยลงแน่ โรเมอู อาร์มันโดโบย่าพวกนี้พร้อมครับ ยานเบนเนเรกพวกเนี้ยพร้อมครับ ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับฟอร์มก็ร้อนแรงแหละ แต่เรื่องสภาพร่างกายนี่อีกเรื่องนึงครับ ผมว่าตอนนี้เนี่ยแข้งลิเวอร์พูลกรอบไปหมดแล้วแหละ เกมล่าสุดก็เพิ่งเจอกับเชลซีในนัดชิง เอฟ เอ คัพมาต้องไปลุ้นจนถึงดีกาเลย ความพร้อมเกมนี้สองคนที่เจ็บจากเกมล่าสุดเนี่ยจากเกม เอฟ เอ คัพไม่น่าลงได้อยู่ละฟานไดค์กับซาร่าครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมหมด ยังมีอีกคนสิ ฟาบินโย อันนี้ก็มีปัญหาบาดเจ็บเหมือนกัน คิดว่าน่าจะพร้อมนุ่นเลย นัดชิงแชมเปี้ยนลีกเลยครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนาม แต่ผู้เล่นหลายคนค่อนข้างกรอบครับ เกมนี้น่าจะ rotation เยอะ ดูจากหลายๆสื่อที่เขาบอกครับ กองหลังก็น่าจะมีโกเมส มาติป โกนาเต้ ซิมิคาร์ดก็เรียกว่า rotation เลยแหละ กองกลางก็อาจจะเป็นนาบีเกอิต้า เคอร์ซิสโจน แล้วก็เจมิลเนอร์ อะไรอย่างเงี้ยสามแนวรุกเนี่ยน่าจะจัดชุดพอได้อยู่นะ แต่ผมคิดว่าเฟมิโน่เนี่ยน่าจะได้ลงแล้วล่ะในเกมนี้ครับ ก็อาจจะเป็นเฟมิโน่ โจต้า ดีอาร์ส หรืออาจจะเป็นมาเน่ก็ได้ครับ วันนี้ดูแล้วต้องชนะด้วย ชนะเยอะด้วยครับ และลิเวอร์พูลพักหลังเนี่ยจะเห็นครับ การเล่นเนี่ยไม่ได้เล่นเพื่อชนะเยอะละ เล่นเพื่อประคองเกม ผมคิดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลยังชนะได้อยู่ แต่ผมคิดว่าไม่น่าถึงสอง อาจจะเฉือนเฉือนครับ วันนี้ก็เลยชอบและก็เชียร์เซาแธมป์ตันครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ